ทางเจ้าหน้าที่การการตั้งคนกันลังเชื้อสานการเตรียมที่จักส่งน้องของเท้าอันดีดา,านเนาะดีดันนะหู้ยหูย้ยนี่ข่าบริมีโทรศัพทนะ์เนาะหู้ตัวแห้งดีแล้วให้ขาวดีเลยเนะาะเพราะว่ามาเดือนฮ้อนบ้านเมืองอีตอนแต่ผู้ายแล้วข่อยผู้ไออ่ะน้องจะคุ่มตีทไรเทือล่ะ ເຮົາບໍ່ອຳນາດກໍບໍ່ຕ້ອງຕຳມັນບໍ່ໄດ້ອະນຸຍາດເດີ້ມັນຢູ່ຫຍັງດີຕິລັນຊິມາໄດ້ກະເອົາຄູອື່ນບໍກລກົມກົປມາບອກບໍ່ດນອນດບກັນາົ້າບຫ້ພທາລ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ็ซีที่หักแทงบิดสูบสุบคนพี่นออ้องภาพน,นี่ขั้นตอนใบใบ,บพี่น,อนอ <า S 1> ้องมาเพื่อนทันมอกพี่นอออ้องเลยเพื่อนทันมอกพี่น้องอคือเรื่องเท่าวลั่นกับในห,หูลายขั้นตอนเติ่มแล้วพี่น้อง,อองอเราก็ไปสืบน้ำลายคนเพื่อให้เอ็ซีได้เบิงเ่งในหูน้ำกันพี่น้องเอว่า ตอนนี้น้องของทาวันสองคนนะ่ะทางเจ้าหนะ้าที่แบบว่าการจะตั้งบ้านเพิ่นกำลังสื่อสารกันเตรียมสจับส่งคืนหาแม่เพินพ่นเพราะว่าเขามาเลือปล่อนทาวันอยูู่้เดียวเพราะว่าทาวันเป็นคนที่ทางพ่อหน้าวบวบพี่นาะแล้เป็นตาอิจุงซ่านผู้นะี้ฮะเดี๋ยวนุงแก้วกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้เนาะเรื่อง น้องเขาก็ได้กําลังเพิ่นประชุมกันอยู่ไกลามากที่นี่เพิ่อนแบบซุ่มกันในโครงการบ้านเนาะอืมมีเป็นยังไงก็รอเบิ่งก่อนเนาะแต่ว่าเรื่องเท่านั้านกับท่านมอให้กันนี่ก็พอสีหูแล้วพี่น้องเลยนะต่างคนก็ถือว่าละมาอยู่เฮือนมูอะไรเงี้ยคุณนี่กับโบล่เว้าเนี่ก็ธรรมดาเพิ่นใชายกันนะน้ำนี่เขาก็ได้ซื้อข้าวเปียนมาตอนเพื่อนพี่น้องเลยเพื่อนอยู่เปลี่บวมีบเห็ด

dạng dạ đẹp cái nắng mama lông ông bà đênh lông lương bọc y lan mi bail lão bocamae hả đi mạo mi khoai kênh mạo siêu đấy lôi lôi lôm lôi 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 lối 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 Đi lối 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 mung lối lối lao đấy, rồi rồi rồi, nó còn เมดทุกแล้วของมันก็ามันกหายมันอย่ง้ก็ัวนั่งอยู่ศาสตรอยู่พี่นี่นั่งัได้แล้นั่งศาสตรวได้เราคานนั่งศาสตรว่ากินเดี๋ยวนี้ว่าอันนี้สควาให้นี่กินอย่างี้เราบอกว่ากเราเคยกินกาียกาแก็กินโมตี้น๋ยว่าแลวนั้นหนาลุงหมอกินเป็นอย่างไรบอมาคได้นะต้องเห็นเจ้าหนังอยู่่าลงแกบอ Oh. ไปนั่งสงร้างเพลนี่ละไปแม่แก่เพลให้ได้นอนนะล้มกันพระเห็นมตามันก็บรร้ายของบรห้ายยังบรรยายบรรยา้เบาบ่รยายเบายังอืมแต่พันตได้เคียงง่า่ไหนั่นอันนั้นดองเลนมาให้ม่อนชุมพลไปสรางอันนั้นแลวม่อนไปสรางเียงให้แล้วแล้วรืบ่สีล่นรอม่เียงาเนมาให้ก็ไม่กระดาเนาะใช้บวงนะบอก่อน ไปไปนั่งอยู่เตียงบุคคลสิเรื่อ,องงั้นลองกินไปกินอ,อยู่เตียงสิเรนเลิกก็นอนเรื่องไป,ปอยู่บ่ได้ผู้เดียวบ้านนะี่อยู่ผู้เดียวเราบ่มีผู้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ให้แล้วบ้านนะ่ะมีลูกนอ้องอะเนาะอืทีแรก FC น่ะว่าใครให้เจ้า แค่จริงๆที่คอยเว่าวนะว่าวเพื่อให้เจ้าะมีคนดูแลก็อจากหูความจริงก่อนจึงทานแต่ละอันนะโบแมนได้ว่าคอยโทษเจ้าเป็นแล้วนั้นแล้วนี้นะคอยว่าวเพื่อยังเพื่อเพื่อว่าย่านเจ้าให้ลีลยานเจ้ามีผู้บังง่าแบบนี้แล้วยูคนเดียวนี่คอยจะงหว บมีผัวเงแยอะไรได้ยังตัวเองกับบ่าวแล้วก็สินบ่าวยานมองประโยชน์มองอย่างอย่างอายุยุ่งนาะเออมากับมาเนี่กับคนตีดิสานเลยพอเป็นยังบางทีนิจชัยอันเดียวกันกับเจ้ากับมีเพราะว่าเจ้ากับกานของผู้อื่นเราพยายามเห็นลดอะไรได้เออมองเห็นแล้วตอนนั้นก็เป็นแบบนั้นเห็นไปแล้วพวกกบบุรีอันนั้นกับคนที่เมื่อนั้นอันนึงเจ้ากันก็คือแบบนั้นฮะที่อันสองว่าเราย่านไปบ้านรอบแนนอนให้ย่างเดียวบอกเห็ดวนตอนนั้น ของให้ไปกับบุแมงของเทาห่างย่านขึ้นกับเจ้าตอนนั้นนะบด้และกล้ลงก็ลงจะได้จอยู่ไว้ก็เนาะวันทีให้ในย่าไกว่ไจไปดูอนอกมาจะได้เข้าอ่หายกีรันในโจ๊กให้อ่าแฝ็แจ๊เขาไปเอามีให้ได้เลยจะเปขน้นเขาไปให้ฮ้เอือเพินน้องวีน้องมันวี กิจ right. ักว่าน้องวีวีใช่ก็วีอันลูกสาวลุงแก้วนี่เออขายเผื่อหรือวะอ่าข่าเผื่อข่าอยู่แต่เนินละหมดเนินลาวแล้วเอาวแล้วเรื่องเคียงจะไม่นั่นผลให้ฮะเรื่องเคียงจะไม่กระด้างผลให้ขายเอามาให้น้องเลนนั่นแหละผลไม้โอ้ครูที่อันเห็ดเห็ดเตียงนะเห็ดเตียงนั่นแหละ อ้ามากินมามามาลงกันเด้เอา่าวรุ่นเล่าเจ้าไปเชื่อมให้เจ้านะตั้งในจับกินเะองนะไปเชื่อบทามแล้วเรื่องราวของจะลั่นกับน้องฮะม,ม่านนี้เป็นอะไรนนองตอนนี้นะทานเจ้าหน้าที่การการจะตั้งเพลินกันลังเชื้อซานกานเตรียมที่จับชง น้องของเท้าอันดันเนาะดีดันนะผูดงหม้อเนาอ้อไหนนข่าวบริมีโทรศัพท์เนาะโหตัวแห้งดีแล้วข่าวดีเลยเนาะราะว่ามาเดือน้อนบ้านเมืองอยู่ต้นแต่ผู้อ้ายแล้วข่อยผู้อ้ายน้องจะคุ่มตีทนัยเถื่อนละความเมืองลำลากกับบ่เขาสาม้นบ้านเปได้ยากเลยมัอยู่นังอยู่นี้กิหลังจะมาได้กับเอา โออื่นบ่เป็นกี่านก็เอาบมเอามันลมาให้เราเก่าะไปหรไปมามาใครจะบอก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 ให้บ่ฮิตเบ็ดาหารบ่เอาเบ็ดอาหาบ่เอาเลืได้บ่เอาล้วจำไปไก่คันจัางมาเจ้าบ่ได้ให้อภัยเท่าร้านบ่ได้เด็คันจุดอะจากมาแช่มาอยู่บ่อยู่มาเราแล้วอภัยให้ของบนไห้มันเออมัน hmm. ม mm ันจากมาคันมารสอืมอืมมามาหนึ่งข้าหนึ่งน้ำให้กินอยู่แล้วอืมอืมอืมเป็่นเราบตีบทานเก่นได้แซ่บ่แช่อยู่เก็นเราบตีบทานเน่ย Tối khám má, tôi đã gửi này vào thả theo À, dù bọn nam nó sẽ xây dựa cho câu rồi. này, nó sẽ nắm. Thế thế, bọn ám, nắm. Nắm, nắm. Bọn ám sẽ xào vào đây. Nếu ám, nó sẽ nắm đi. Nếu ám, nó sẽ nắm đi. Nó sẽ nắm đi. Nó sẽ xây dựa cho câu. Ừ. Bọn nó sẽ nắm đi nha. Bọn ám, nó sẽ chạy dựa cho câu ở đây. Ừ, mà... này, này, thân, đánh, đánh. Ảm, ừ, và... Cái วันที่ได้เมาแลนะเราให้ดูน <sm> ้ำายูนนี่มา <noise> <mel ody hyster ically> ีนกับมาเอาเห็นบ่มมาเลยอยู่ตกไปแล้วเออไปหากินเงินเด้อไปริดเงินเด้อเออใครบอกกันเงไงบ่บอกจะงนีเนาะมอบอกนะนี่กับพาย่างนี้อยามันหนีป่ากันนี่สามบาเนาะก็เป็อย่างไรเออถ้านอนส่นยันคนี้ให้งนี้ให้งนี้บา่เย มันก็มีนเพศใจแหละหลางที่กาได้ยินคนรอบข้างว่าวกับมีระเบิงใจระเบอยู่กับมีขออย่างนี้ย่างนปอยอย่างนี้นะครับเอ้าชิบอยูมร่างยังรับใช่ร้างยังรับใช่เป็นคอยร้างยังยานคนรอเไปได้บ้านคนโตมีกระเปาอาอ่ะเป็นไปได้ชูพอเลยเนาะดนช้าบ้านว่าอยวบ้านเนา่นอนเลยไม่นอเยว่าคนมาจงใจนี่ก็จงใทางมา คนเชื่อว่านั้นนั่นเขาจะสูแล้วเว่ามันจิไปอยู่ารื่ราวเหตุการณปลาอะไรอยู่แบบนั้นแล้ไปแล้วผมก็ตรงใส่ไปนั้นเอองใส่ไปนั้นให้กันโบได้ให้บอกบอกได้ให้ยังไงก็เชื่อว่าในทางเท่าจะรัานเองก็ว่าให้กับโบได้ให้เป็นยังอ่างโมโยโมโยเองโบได้มีขอให้ยชได้ว่า คือเจ้าสันนิษฐานมีคนใช้ลายาเออนั่นแหละมันก็ไปเรียกคนมาเนี่ยนะ,ะเจ้าน่ะก็หักแพงอยู่เนาะหักแพงอยู่มาน้ำก็เอา๊งนี่ยนี่นอนกับคู่นี้ถ้ออาใจพ่อย์แล้วไม่อยู่น้ำเจ้าเอย่าให้มาแล้วเออมันจังได้กินข,าข้าวพร้อมเออเ,อเ,เนะมื่อนอนเนือนเราไม่ได้กินข้าใดเลยเมื่มีข้าวกินได้นอนเรแล้ว เดี๋ยวมันจะมากบอกนัมันจะไม่ต้มาเขาทิ้งมไปให้มันนึ่ขาวไว้มีอย่างไรแ้วจังหกกล้ามาเอามาเื่อนอายนะมีไปแล้วแบบบอกเนาะบนโซ่เพราะบางทีเราคิดว่าเอามาเพื่อนท่านหมออาจจะเป็นของท่านหมอราบล้าเอาก็มีเออจยกะและละเนาะแล้วบุก้าเอาคนมันเก่งใจมู่วด้แน่นนะครับไปให้มันชีวิตอันนี้เน่ะ พอลร้านนี่เป็นยาอีสต้นแห้งฟังหลายคนเราเนี่ยแต่ว่าน้องล้าวน่ะตะคัดอะไรมันเป็นจ่ายกับคนน,น้องล้าวนะเนาะตจ่ายกับคนปลี่ยนแปลงน้องล้านี่คือคนเชื่ยวชาญคือคนติดหมากน้อยบักสีบักเหลืองไปโยนดันหมอดใสก่กนไปไปเห็ดน้ำามาพอแล้วพอ้านเนี่ยสวยดีคนขาดความอบอุ่นเนาะ เราเรียกกินง่วงท่านมอบ่าแล้วหละกินแรว่ะเรื่อยอยากนมันไดเป็นเตียงมะไห้ปาากินแล้วแย่มูนี่เนาะถึงเขียงถึงไอกระดามแล้วพเดีครับเสียงพ่นเห็นแล้วแหละโอ้ยกินตีนท่านมอแล้ววะนี้ที่จะสาตเ์เ็เอาวอกากินั้งนอกเนาะรถกินรถนัดตายกินอท่านมอ โอ้ถามก็ว่าคนให้เนาะคนให้เนาะคนให้เาได้แบบไอ้มาดีเก่ามาอยากอยู่เองโอ้น้ำน้งพอได้ใช้อยู่ในาได้ได้ได้ครับเชิญพนจิตตกดูมิตตอพ์่คร่องขออนุญาตนำกระแมนเออฮะขออนุญาตนำอาชีพเออทุกคนเนาะอ่ะอันนี้หองไปทอกเฉยๆอ่ะออกออกถ่ายทำที่นี่ก่ สิโพธิ์อนใจกันอยู่อันนี้บหมบุกเคยวะเจ้าไปนอนเองใจวะเขียนใจนึ่งเขาไปหั่นกับไทยเบ้าไส่นักน้ำนอนกับร่างจอนร่างเองลร่างเองอาบอาบเองอือนอนได้จ้ะเจ้าก็บริถึงขั้นว่าใช่แล้วร่างที่ร่างเหนียวไห้โดยโดยธานีธานว่ามีคนเป่าหัวไปรับใช้มันเห็นยังนะโบวิจชาเจ้าคือแบบนั้นแหละแน่นอนโลดแน่นอนตัวนี้เจ้านีธานนานแน่นอนโลดไหนแน่นอนนอนหรือพวกยัน Cháu lươn, lại lái đấy nhà lại đấy lái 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 lái, chạy cho con lại, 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 lại. lại, lại. Mưa, lại cả... mưa lại cả, mưa đại cả mùa, năm tháng còn chưa leo, vẫn đại cho anh này hết clip. để này, là, à, ừ, thì, mà, là đấy là kìm nổi, thay bây giờ, mò đấy này, ra. ăn kìm được không? ăn. để ở đây, để mà để vào đây. Kìm ăn đấy, này này, để không? ว่าอะไรยารแบบและการไปขายเล็กมันนะมีคนเล่าเ่รอแล้วขับ,บไปขายเลย็กข,ขายเล็เลกแลไปซื้ออันนึ้คมชอม่อม้าเาจอยมันเ็นาปุย์ยายาฟลาเอสิ่งที่ใครคนเราเวาคนเราจะเว่าแน,นะนะน,น่นอนละตัวนี้ก็เลยตัวนี้ล,ลงจ,จะว่าจะลงมหมดแล้วตัวเองสถานการณ์จะ่าป้ายกูบอกจะเก้ามานะว่ะมามันกับ นั like mm. s> Aí, <S ่นหรือเงเงาอหลายาเงาบยปาเงาปากว่าเป็นไ uh. mm. yeah. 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 ่เป็นอย่างนั้นเช่ไหได้เป็นไข่เนาะเงาบชื่อ่จงคนวาคนวาแล้วคนอยางไวบ้างเขาอลาวเ็อย่างเาไ่ลาวเห็อย่างนังนเขาเปิดไาันนะเปบ้าบ่เงาโบนั่นแหละไปนอนนอนเห็นทจังเล้มานี้นมงอยคือฝนเบิดแคนลมฝนตกอั้งอื่น กเป็นทันเหมาะเอาเลยเนะคณที่เคยอยู่น้ำกบได้อยู่น้ำกันต้องจากลากันร้้วได้จีได้รัานบาทในชีได้จิมีผัวกินเห็ดยยูใ่ม้หมวต่อแล้ไอ้เนี่เมืออยู่ก็มีคนใสล่ายล่ะอืมไปมาแล้วให้ขึ้นเผาคนนงพักเขกินโบมากินว่าไงกินกินกินยินก อีหล mm. <reci him S 2> ันมันแบบจงว่าย้อนว่าเป็นห่วงย้อนว่ากับนั่นแหละจังให้คนเข่ามานี้ชนะปที่แล้วมันจะทรงโดยเซยนุ่งแบบเนี่ยจะใช้มันก็ได้แต่ข้าบอลจอยเอาให้เป็นเสื้อยานวเสื้อผ้าเอาปกตินั่นแหละเกสเก็บอันนี้บ่แม่นมาเอานี่ไปให้โบลันไปให้มันเนี่ยเสื้อผ้าแล้วเราตัดสินใจอะไรสิโบมาแล้วตัดสินใจสิโบมาให้มาเอากรบโบมาช่วยมากกบะโบมาแต่ว่าตัดขาดนะแต่ว่าถามว่าเราให้ยังก่บโบได้ บห่มาเก็ตเครืคคค่อ,องอมถยเจ้า,เ,าเนาะแม่นี่ก็มุงไป่ายแล้วนอนกลางนะอไปด้วแล้วหกฟุใหง่าเลยแม่เิ่งบอเครื่องแล้วน,นี่ไม่นะกับแพนมะีโซ่ไหมชงกับไหมแพยยดิครับส่งขา,ขาดๆนะนะั่นแหละส่งขาดเกินนะไ่อ ขาขานี่ก็แมนแมนใช่เสือตัวเดียวน้ามากมีอยู่คนน่ะแน่ยามแล้วหรอมาอยู่ในน้าก็มีเข่าก็มีอินแบบอย,ย,ยู่ยากได้ยานได้อันเรียกน้งมเนาะไปแล้วแหละเปิดเบาไโอเคมาบอลจอย เมอปัจจัยนี่มามันเงาโรยเนะคนเล่าว่าแต่ว่าคนเล่านะต้องมีคนเลกไปรยุกเอะไรอย่เงียไฟเออรวามีิวบานที <boundaries> <si suppression> ่บ้านอาหาเขได้ว <guarding okay>? ่าเนี่ยว่เอาเครื่องไปให้ว่าไปเรได้ของของมันเนาะเลยจาเี่ยระแพ้เนยเจ้าเนียชุดแต่ใจเนาะอยังอยู่าน้ำมอยู่้ำดูยาน่หมูวาย้น อ่านี้่นี่ว่าเขากระถามมันเลยว่าเป็นอะไรอย่งโมโยบัดบอกเขาบาบได้ว่าให้เรื่องใดอนอะไดให้เนี <c oughs> ่ยว่าว,ว่าท่านมอบายุบางคนถาม,อ,มอันนั้นละแม่นรีบว่าคนใส่ไล่คนบอย,ยู่มาโลโ้อคบอไดให้เอ่ <c oughs> น,นั่นแหละคนไปถามมันหรือถามหรื่อถามเรื่องถามทั้งเล่าอันนั้นลนะเขาความจริงเลยเขาบอได้ที่ว่าใส่ไล่ห่านผ่านนี่อย่างนั้นอย่างนี้บ่ เอาเห็ดอย่างบ่ได้อเอ,อาใส่มันปนี่ช้ำน,นี่นขาเนาะขาคือการอย่างไปแล้วไปอย่าง่าแล้วมาก็มาแล้วมาได้ว่าอย่างไรห่างย่านมูโบยู่น้ำอยู่อืมันนี้ครับไปได้ก็กินหน่อยนะกินน้ำเบิ้ลดดนะกัวน้ำเบิ้ลแล้วเช่นอะไรทิ่มบ,นะบ่บม่ได้สิ่มนะว่ากิน,นอีกกบไว้เนาะกบไว้บกินอีกอยากกิน น้ำก็บีบกินเองได้ใครเคยก็บอกเลยว่าโอ้เอาน้ำมากินเด้อเอาถ้วยเนี่ยวไปเด้อบอกขออนุญาตนามาชีพระสุคนเอาเนี่ยเขาไปทอกเด้อเอาอันนี้ไปทิพย์เถอะมโนได้เลยมโนได้เลยอย่างนั้นท่ายก็ท่ายในห้องน้ำไไกลๆย่างเข้าหันเดี๋ยวนี้กอร์เดนิท่ายไปเฉยเลยต่อยโยกน้ำเนี่ยมันโยกน้ำมันโยกบ่ได้เขายังโยกบ่ได้จับบ่ได้ในน้ำเพราะนั้น ถือว่าเรื่องเล่าก nice ็บ่ได้มีอย่างมากมาเนาะบ่ได้แล้วนี่แต่ว่าเขาบ่อยากอยู่เองเขาบ่อยู่เองเขาจะเมื่ออยู่น้ำนองน้ำ่งมันละมน้งนุ่งงพนันงากับมาได้สามมือชีมือเลยเนาะอ้ามันีะไปเลยฮะมันจไปแต่ว่าโยมามันเดือดฮ้อนบ้านเมืองเลยเดือดฮ้อนแล้ว ขอข้าวขอน้ากินแม่บ่มใกไอ่ญาติเพื่อตีเล้ากางันันมีเอากินอย่ารก็ไม้ไม้เพื่อกีฬานั่นแหละมานี่ก็มีทางไปไปใช้นั่แหละเผื่รเกายอม่ายได้ใช่ไหมแ้วแต่อาชีใกระจาไว่บังคับว่าไุ้ีัมขับจิตใจกปไจ้มานี่ก็บ่ได้บังคับแล้วก็บได้ห หาอยู่หากินเด้อกับคนบอกโคมไฟกันนี้น่าโคมนาหลไสะดวกเนาะเข้าเคยมีกินเราก็จอยเอาปลกม้ากับผ้าโพลีโตเรือกันมื่อกอนเช้าไม่กับคนาเรือเสียงกับี็ได้เสียบอะไรกับีก็ได้เพื่นเพื่นนั่นแหละกัเรากับว่าวเน้เพ่นี่กินหน่อยคพนกิ่ได้กว่าอันนี้คนอยู่น้ำหนาแต่มบีุกได้แต่จะเอา่วงปลา อันนั้นโม่ยังเบิ่อไปทางขางคือว่าโม่ม่ด้โนแล้วเขาจำเป็นโยไปวายได้เนี่นี่นะม้งนร่มว่า้กินแล้วว้ายได้แข่งโกบไปทั้เขยกินกินอันนี้มะแรงนี่ก็แล้วื้นอยากกินเผืยวมันยากอยากข้าวขามากินเ่นกินะมแดงกวาถ่านมามึงแดงก็ถานไา้กันั่นกับเกนึงกัอันนั้น เห็นบ่ห oh, oh, ่อเข่าเราหันห่อไปไนี่ห่อขมะห่อแต่วานนี่งเขาเก่งห่อไอ้เนี้ยนะอ้าวบมดจังล้มันแล้วห่อไอ้เจ้ากินวะมันห่อน่ะเข่าห่อเขาบอกให้แต่ตอนเช้าวานนี่ยมันเพิ่งมากินอยู่เนาะนี่แล้วเนี่ยอยงงนะชาววานนี่มันเกิดว่าให้มากินข้าวนั่นนี่เลยกินน้ำใบต้มเมตุสอออกมาสอนอันนี้ไปกินข้าวนั่นนี่ เลยนะอืมรวยรวยใจมั้งนะเรื่องรากันเนาะเรื่องราว่อยือเอาเสื้อผ้าหน่ะแท้นี่ไปชงห้าวจีรันก่อนความันเป็นของเขานั่นแหละเรหายมันความตั้งใจของผู้ที่ซื้อขายเออเนาะเออทั้งมุ่งทั้งยังนี่นะแล้วอืมอะไรกันไนี รัาปู้ใหญ่เพิ่อนหลังดีใจว่ามันโยน้ำกันนี่ยังกินน้ากันเป็นไปซาเป็นไปซะเนาะมึงกูอยู่น้ำต้องได้ว่าเนยอยูู่นเดียวเเป็นอย่างนี้แล่วเกินข้าว้ำสปาได้นึ่งกินมากินกันเจ้ากพึกกรรมพึ่งนั่นอยู่ว่กรรมพึกงโยพึ่กรรมจับไม่ได้โพึกเหตุยังไงกรามนะก็จิกกรโย Tập đây, bài đây, tập 5. này tập năm, tại năm khá đấy, tại tại này. tại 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 có tại đây rồi này Có tại xét đây tại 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 เน้าซิฟนี่จะเป็นซื้อทานฮะไ้เขาทานมาให้ทานดังอาไหอยขนาดนเงินยาอะ้เงิน่ายยาหนี่วันนี้ยาเสลาเซวันนี่บ่อจะไปยละครนี้ออซื้อทานได้ช่องชอบแล้วเนาะชอบนั่งอันหนังซื้อหยานั่นมาใส่ตัวนี้อื ชีวิตเฮาเฮ็ดเรียกบผท่านได้เนาะมันมียาคายนี่เพราะได้มีกินอยู่นี่เนาะอืมเพราะได้อยู่เขามาเขาก็ิดถามอยู่ที่มันมีไรละครปลาลานปลาลาน้ำปลาลาเบ็ดปลาตะมูอืมปลาเอ้าพี่โอเคจะค่อยไปเอ็นชุดไปให้เท้าล้านก่อนเด้อโดยโเพราะว่าเอ็นเข้าอย่างกาน้ำเปลี่ยนชุดโดยโดเพราะว่าชุดเก่าเดี๋ยวนุ่งประจำ